เซฟบล็อกได้สวยมากครับแต่ว่าจะทันไหม ไปมาเนี่ยต้องฟรีบอลครับทางสุภัตราเลยซ้ำอีกครั้งหนึ่งลูกนี้แต่ว่ายังเหนียวไม่ทันครับ เกือบได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ เราเห็นบอลเร็วของทางนครราชสีมาแล้วก็ชื่นใจแล้วนะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ หัตถยานะคะ วิ่งสั้นอ้อมหลังตัวเซตมาค่ะ
นะครับโคยมันเสิร์ฟมา เอาเลยครับไหลหลังมาทำได้สวยมากนะครับหัตถยา
ค่ะ โหตีแบบจังหวะดีแล้วก็เด็ดขาดนะคะ ดูอีกครั้งค่ะเนี่ยค่ะ ไหลมาขึ้นแล้วก็โอ้โหมุมตรง
ยกขึ้นสูงนะครับก่อนที่จะฟรีบอลไปก่อนนะครับ เอาละครับคราวนี้จะเล่นยังไงขึ้นมาสวยมากนะครับหัตถยาบำรุงสุข คือถ้าเกิดว่าปล่อยให้ฟาตูดิฟยืนดัก ยืนบล็อกอย่างนี้เหนื่อยครับ
ได้ผลค่ะยอดเยี่ยมนะคะโค้ชสั่งแล้วทำได้เลยนะคะให้วิ่งวนออกไปเล่น
ครับ
เพราะว่าฝั่งทางโน้นเนี่ยตัวบล็อกจะเตี้ยกว่าฝั่งฟาตูนะคะ
ครับ หัตถยานะครับขึ้นไปตีทำคะแนนได้สวยมาก นี่นะครับต้องการอีก5คะแนนเท่านั้นครับสุพรีมกับนครศรีมามาดูครับจะได้ไหมหยอดขึ้นมาแต่ว่าเป็นติดมือพอดีครับ ไม่เต็มนะครับไปตรงตัวสีมาพอดีนะครับยัง ติดบล็อก สวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งต้องยกสูงไปมานะครับรัตนากรต้องฟรีบอลนะครับ อีกครั้งหนึ่งซ้ำได้ไหมขึ้นมาคราวนี้ไม่เหลือครับ
โอ้โห
ทำได้สวยมากนะครับคะแนนนี้นะครับ
ชมสิริมาค่ะสร้างสรรค์เกมได้ดีมากเนี่ยค่ะลูกนี้นะคะ
นอสิมาบอกว่าไม่โดนใครเลยหรือเปล่า
ค่ะ
โอ้นี่บอกว่ามีผู้เล่นของทางนอสิมาไปโดนเน็ตหรือเปล่า
ก็ต้องเข้าไปถามได้นะคะหัตถยาเป็นกัปตันทีม
ครับ
ก็ดึงเกมไว้ก่อนก็ได้ค่ะไม่เป็นไร แต่สำคัญต้องกลับมาเล่นเกมคือเล่นในเกมก่อนอย่าไปหงุดหงิดนะคะ
ครับขึ้นมาสวนกลับอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าชชอนโมกศรีนะครับยังรับไว้ได้เยี่ยมนะครับต้องฟรีบอลไปก่อนนะครับเอ้าแต่ว่า
โอ้
ไปทับตำแหน่งกันครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะเสิร์ฟช้าๆมานะคะ
ครับเอาเลยครับตอนนี้จะได้ไหมเอาเลยครับขึ้นมาเป็น 25-24 ครับ ดิวส์ครับ
หัตถยาบำรุงสุขค่ะเข้าบอลเร็วนะคะ
นะครับตอนนี้ กลายเป็นโอกาสของโคราชมาแล้วครับจะปิดได้ไหมและปิดได้สำเร็จครับโอ้โห นี่อุตส่าห์ไล่ยกมาให้ทางวิลาวันตีมานะครับ ติดบล็อกของทางนครศรีมาเคาะใส่บล็อกอีกครั้งหนึ่ง ไปมาเนี่ยยกมาขึ้นมา 7-8 นะครับ ขึ้นมาแล้วนี่ ไปจะใช้บอลพับแต่ว่าก็ตีเบาเกินไปนะครับ โอ้ยเสิร์ฟเยี่ยมครับลูกนี้เสิร์ฟเยี่ยมจริงๆ พลิกเน็ตนะครับแล้วออกข้างไปเอง นะครับวันนี้มาดูครับว่าเกมจะเปลี่ยนไหมนะครับ
โอ้โห บอลไหลสั้นนะคะเล่นบอลสั้นหลังตัวเซต
เสิร์ฟ ครับยกขึ้นมาครับแต่สวิยาได้ยังเหนียวนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับติดบล็อกของทางนครศรีมายกมาบอลเร็วนะครับติดยังทันนะครับ สุภัตราต้องฟรีบอลไปต้องเร็วเลยครับตรงนี้และทำได้สวยมากครับทำได้สวยมากนะครับหัตถยา
โอ้โห ใช่ค่ะ ลูกนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบค่ะ หัตถยาบำรุงสุขนะคะ